Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับผมมาอยู่กับเรา Reaction นะผมสำหรับคลิปนี้เราจะมา React เพลงในเกม GTA 5M นะผมสำหรับเพลงนี้เนี่ยมีเพื่อนๆขอมาเป็นจำนวนมากเลยนะผมก็ชื่อเพลงว่า My G is Harem นะก็ปล่อยมา 6 วันที่ผ่านมายอดวิวตอนนี้ 210,000 วิวแล้วนะผมสำหรับเพลงนี้อยู่ใน Channel ของ Night Kiss นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป React เพลงนี้พร้อมกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมอาจจะ React ไม่ละเอียดเพราะว่าแก๊งนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามรายละเอียดการวิเคราะห์อาจจะตัวละครอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่แต่เป็นว่าเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันแล้วกันแล้วก็ชม MV สวยๆกันเนาะโอเคเริ่มเลย ว้าว beat เอานะ beat อย่างเอาอะเออ
ฮาเลมไม่ดี you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลม so hard อ่ะ
วู้ โว้ว ใครบอกผมหน่อยนะว่าแก๊งนี้อยู่ ในเซิร์ฟของอะไรนะประเทศอะไรนะครับผม
ร้อนแรงตอนนั้นเลยคีย์บอร์ดดราม่ากู don't care ตัวไหนจะมีปัญหาเดี๋ยวโมชิเขาพร้อมแทงกับปากมึงอย่าดีเดี๋ยวเอาส้นตีนไปช้อนแกงกู
อ๋อสูตรน้ำเงินนะครับผมสูตรสีน้ำเงินเข้ม
so rich อ่ะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอยกูเป็นโคตรลิสหล่อสวยและโอนไว้
ว้าว เฮ้ยผมชอบ beat ว่ะ
ระวังแล้วกันจะติดใจ
Like nigga Harlem อะ
เออ
what you gonna do โดนกูขี้ฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอยากได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตู้มคำพูดกูโคตรดีนะสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not three เลยให้คิดแพ้ยังไงมึงก็
วู้ โห MV โคตรสวยเลย บอสเป็นผู้หญิงเหรอครับแก๊งนี้ใครรู้ตอบหน่อยนะบอส เป็นผู้หญิงหรือ เปล่า
not win อ่ะ
อืม
แล้วก็จะเจอกูรอบยิงไงไส้ฮาเลมไม่จริง you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูไม่คิดโซลิกและออนไว้ฮะก็ความอะไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้มึงขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
อืม โอ้ อืม
คาริกา
สัส
กูซิลเวอร์เฟกแกงมีแต่คิลเลอร์เบคแกงฮาเลมซ้ายเอ็มก็แบบว่าวินเนอร์
อืม
กูเคลียร์แกงขยะเน่าในทินเดอร์ว่าไงขยะเด็กกูจัดหัวมึงทิ้งจากกะโหลกแบบกรึกเปล่าเธอดี nothing feel และฟีข่าวสกิดกูทำไมน้ำหน้าแบบมึงคงได้แค่ปากกูอยากจะเข้าไปซัดแล้วปิดชีวิตมึงฉีกกระดาษไม่ต้องจัดงานศพกูเผามึงเหมือนโศกนาฏกรรมขนาดดินกับไฟที่เท่าของมึงยังโคตรจะดำเปรียบมึงเหมือนกับพวกสนิทและฟอร์มเฟียแบบฟาดไฟกูซัดมึงคอตกกันหลังหักไปเฟิร์สไซกูมีขนาดนี้ลองไปถามเมียมึงชอบไหมกูมากันเป็นจุดนี้ฮาเลมมีแต่คนข้างใครกูพร้อมจัดบนดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจิดจ้ามึงเจอกับฮาเลมแนะนำมึงก็อย่าซ่า
โหเพลงโคตรดีครับ โอ้โหโคตรเท่เลย อืม
Like nigga Harlem อะ what you gonna do
โว้
โดนกูขี้ฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอยากได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงไม่ระเบิดกันดังตู้มคำพูดกูโคตรดีนะสร้อยคอกูชอบวิ่ง
อ่า
Hold on my boy I'm calling not three เลยให้คิดแพ้ยังไงมึงก็
อ๋อ
not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไงไส้ฮาเลมไม่จริง
โว้
you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูไม่คิดโซลิกและออนไว้ฮะก็ความอะไรกูโดนใจปากดีนะระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้มึงขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
ฮาเร็มไมจี อืม อืม
เข้ามาไอสัตว์จั ให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโถไอเสี่ยวแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวกูตัดชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า
โอ้โห เลกาซี่อ่ะ
เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจิ้มเอามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึง
โว้ มาเช มาเช
แรป feel แบบแรปมึง sad อย่า
เสี่ยวกันมากๆ
act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นเด็ก
โว้
sad อีกอ้อตอนที่พวกมึงแรปกับแรปหาตอน sad ตอน
โอ้ผู้หญิงร้องด้วย
act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่อยากคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยครับวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกไม่ได้กูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลง
โอ้ยังฟิปอะครับ อืม โอ้
เดี๋ยวพก
คือไม่ได้ลำกับเอาไว้ดีจังว่าอีหอกมันคือ
ไปเปิดเลยวะ
Like nigga Harlem what you gonna do
ความคิดที่กูจะบอกอะ
อู้
เดี๋ยวกูขี้ฉะในการกระทำมึงยังไม่กู้มึงอยากจะคิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงไม่ระเบิดกันดังตู้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not three ไล่ให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็
อืม ผมมาแบบบิ๊กแบงระเบิดดัง ตุ้ม อืม
not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้สัสฮาเลมไม่จริง you know what I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูไม่คิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความในไรกูโดนใจปากดีนะระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปใช่
โว้ โบ โอ้ยผมชอบ beat อ่ะเออ beat โคตรดีอ่ะเพลงเนี้ย โอเคครับผมอ่ะ ยังไม่จบยังไม่จบโทษทีนะครับ คือเกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอเคครับผมก็จบลงที่เรียบร้อยสำหรับเพลง My G is Harlem มีเพื่อนๆขอมาผมจัดให้ครับ จริงเพลงนี้ผมชอบคือชอบ beat จังหวะ beat โคตรดีเลย MV โคตรเฟี้ยวนะผมสำหรับแก๊งนี้ใครเป็น FC แก๊งนี้อยู่ก็ผมต้องบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งที่ตึงในประเทศอะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันนะขออภัยมาด้วยรายละเอียดอาจจะยังไม่รู้จักสักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเพลงที่ดีเลย MV สวยมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากติดตามแก๊งนี้ก็ลองเข้าไปติดตามได้ในchannel ของ Night Kiss นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ละกันในคลิปหน้าครับผมว่าเราจะมา react เพลงอะไรกันต่อครับ สวัสดีครับ